เป็นหนึ่งใน 5 ของ CEO ที่ได้รับเงินเดือนสูงที่สุดในประเทศไทย มีฉายาว่า CEO หมื่นล้าน แต่อีกด้านหนึ่งของชีวิตเขาเป็นนักบุญตัวยงกินมังสวิรัติตลอดชีวิตครับ และก็เดินสายทำบุญมาเยอะแยะมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ และด้วยเวลาของดร.ประสิทธิ์ที่หายากมากครับ เพราะว่ามักจะนิยมออกไปทำบุญเป็นประจำ เราจึงจำเป็นต้องเดินทางมาหาเขาถึงประเทศอินเดียกันครับ กว่าจะเจอด็อกเตอร์ได้ครับ คิวหายากมากด็อกเตอร์ทำไมไม่ค่อยอยู่เมืองไทยเหรอครับ
จริงๆก็อยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังทำกิจกรรมที่พุทธคยาอยู่ครับ
มาอยู่นานยังครับที่อินเดีย
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสัก3วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์กลับครับผมจะมาสร้างวัดสร้างถนนให้คนที่นี่ด้วยแล้วก็มาสร้างสถานที่ของพระพุทธองค์ด้วยครับ
อ๋อ
นี่เจ้าอาวาสพอดีเลยเจ้าอาวาสนมัสเต
โอ้ Namaste Namaste
Thai people should come and pay respect, meditating, chanting
Yes. จริง
in this holy place. It's good for Thai people, Thai devotee. Yeah.
Thank you very much.
Thank you.
ก็ขอเชิญชวนนะครับให้คนไทยเป็นหนึ่งแห่งที่เรียกว่าสี่สังเวชนะครับที่คนไทยทุกคนหรือศาสนาพุทธทั่วโลกจะมากันกราบสักการะกันเยอะนะครับท่าน
เขาบอกเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ครับผมครับเป็นองค์
ที่เจ้าอาวาสท่านบอก
ใช่ครับก็คือเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าองค์ที่1ถึงองค์ที่5ในกลับนี้นะครับและองค์หน้าที่จะมาต่อจากพระพุทธเจ้าของเราก็จะมาตรัสรู้ที่นี่เช่นเดียวกันครับ
ครับ อ๋อ นี่ไปไหนครับ
นี่เครื่องปั่นไฟของวัด
อ๋อพามาดูเครื่องปั่นไฟ
นี่คือปั่นทั้งวัดเลยนะ
อู้ดร. ประสิทธิ์บริจาค
ใช
ดู
่
ชื่อดร.ประสิทธิ์อยู่ข้างบนเลยนะครับดร.ประสิทธิ์ศรีสุวรรณ รถใครครับ
ให้ถวายพระสงฆ์
อ๋อ ของดร.ประสิทธิ์นี่ไงนี่ชื่อดร.ประสิทธิ์ donor ผู้บริจาคดร.ประสิทธิ์ศรีสุวรรณ and Group ให้พระสงฆ์ไว้ใช้ ขนาดคนอินเดียยังใส่เสื้อรักในหลวงเลยนะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านรองเจ้าวาด
เจ้าวาด
ผมชื่อดร.ดีนานันท์
พูดไทยได้ด้วย
พูดไทยด้วย
พูดอินเดียด้วยพูดภาษา
พูดอินเดีย
พูดอินเดีย
อังกฤษด้วย
ด้วยพูดภาษาอังกฤษด้วย
ด้วย
พูดภาษาจีนด้วย
พูดภาษาจีนด้วยพูดเนปาลีด้วยพูดภาษาอาสามีด้วยพูดบังกลาด้วย
เนปาลด้วย เจ็ดภาษาเจ็ดภาษา
ท่านรองเจ้าอาวาสทราบไหมครับว่าผมเนี่ยพยายามจะติดต่อขอสัมภาษณ์ดร.ประสิทธิ์ที่ประเทศไทยนะหาคิวไม่ได้เลย
ดร.ประสิทธิ์เขาอยากมานั่งสมาธิที่ต้นโพนั่งทั้งวันอยู่ตลอดที่ต้นโพ
จริงเหรอเขามานั่ง
ค่ะ
ดร.ประสิทธิ์นั่งอยู่ทั้งวันที่ใต้ต้นโพ
แล้วก็ชอบทำบุญ
ทำไมดร.ประสิทธิ์ชอบทำบุญครับ
เราทำทุกอย่างนะฮะทำตั้งแต่เด็กด้วยแล้วก็อาจจะบอกว่าเรามี2อย่าง
ครับ
อย่างหนึ่งที่เราติดคือพ่อขยันทำงานเราจะเป็นคนที่ขยันทำงานมากพ่อเป็นคนจีนแล้วแม่เนี่ยเป็นคนที่อยู่กับวัดคือเราได้2ส่วนมาส่วนที่ขยันทำงานมากๆคือมาจากพ่อส่วนที่ทำบุญเนี่ยเราก็อาจจะติดแม่เราติดยายเรามานะครับเมื่อเราติดมาแล้วมันไม่ทำบุญเหมือนกับมันไม่มีความสุขดังนั้นเนี่ยผมทำบุญตั้งแต่ผมเด็กๆจนถึง ตราบเท่าผมจะต้องตายไปจากโลกนี้ก็จะทำบุญตลอดไปครับ
เป็นคนอินเดียเปล่า
ไม่ใช่
เนี่ยเหมือนคนอินเดียเลย
เป็นคนอินเดียแต่ว่าเขาเป็นหัวใจอยู่ที่นี่
อ๋อ ขอบคุณครับท่านรองเจ้าวาดครับ
ครับนมัสเต
สาธุอนุโมทนา
นมัสเต
นี่ถ้าเป็นคนไทยนะต้องลูบหัวด้วย
สาธุ
ขอเชิญร่วมสร้างองค์สมเด็จพระพุทธมหาจักรพรรดิสมปรารถนา พระประธานในถ้ำภาวนาโพธิญาณวัดป่าพุทธชินวงศารามตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา หน้าตัก 2.40 เมตรความสูง 4.20 เมตร งบประมาณในการสร้าง 3,450,000 บาท กำหนดพิธีเททองหล่อวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม 2565 เวลา 18:18 น.ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา เจ้าภาพอุปถัมภ์ ดร.ปทาน ประสิทธิ์ ศรีสุวรรณ ดร.ชวันวัฒน์ คุณทิพากร อริยวรารมณ์ และครอบครัว ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 037-260-183-3 ชื่อบัญชี วัดป่าพุทธชินวงศาราม สร้างพระมหาจักรพรรดิ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร 088 565 1915 099 459 9365 095 591 1888 ส่งชื่อนามสกุลสลิปการโอนเงินมาที่ Line ID @thai456 มีแอดข้างหน้า